เขาบอกว่าอยุธยามีที่กินที่เที่ยวเยอะมาก จะจริงแค่ไหนตามมีบิวิแหลกมาเลย เฮียฉลามเขาตั้งใจอยากจะมาที่นี่มาก สวนสัตว์อยุธยาไลออนปาร์คเป็นสวนสัตว์ที่มีทุกสัตว์อยู่ใกล้กรุงเทพมาก ค่าเข้าแค่คนละร้อยห้าสิบได้เห็นหลายสัตว์มาก
ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
โอ้
หงสีดำกับสีขาวต่างกันยังไงครับ
ตักแดด
มันตากแดด
เฮียฉลามบอกว่าตัวสีดำตากแดดและตัวสีขาวยังไม่ตากแดดก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้ <laughs> สวนสัตว์ที่นี่บอกเลยขึ้นชื่อเรื่องความสะอาด ทั้งตัวสัตว์ทั้งในกรงไม่มีกลิ่นออกมาเลย เก็บกวาดสะอาดหมด แต่มีอยู่หนึ่งอย่างเฮียฉลามอยากมาที่นี่มากอยากเจอมาก
ว่าอะไรก็
โอเคไปดูเลยไหม
ให้อาหารลิงกระรอก
เขาอยากเข้ามาหาลิงกระรอก เป็นลิงตัวจิ๋วและมีหางเหมือนกระรอก เฮียฉลามดูพี่บิงพี่ไบค์มา เชื่อได้เด็กทุกคนต้องดูบิงไบค์
หน่อย อ่ะฉลามกำไว้ลูก กำไว้กำปุกไว้ ยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มยิ้ม เฮ้ยเก่งจังเลย
ดูความน่ารักของเขาสิ เขาไม่กลัวคนเลย แต่เขาไม่ให้จับนะ เขาวางอาหารไว้ที่มือแล้วให้น้องๆมากินเอง และถ้าใครอยากให้อาหารพี่เข้มาให้ได้เลย เป็นโครงไก่ให้เขางับแบบสดๆ แบบนี้ก็น่าตื่นเต้นเหมือนกัน พอเห็นให้อาหารก็ว่ายน้ำกันมาเลย แต่เฮียฉลามจะไม่ค่อยชอบสัตว์อะไรที่ดุ จะชอบตัวอะไรที่มันน่ารักตะมุตะมิ ที่นี่เขามีหลายโซนมากทุกคนป้าแม็กเก็บภาพมาไม่หมดนะ มียีราฟ มีช้าง มีโชว์การแสดงเยอะแยะเลย เป็นสถานที่ที่สนุก มีความสุขทุกครั้งที่ได้มา เดินเยอะใช้แรงเยอะ ก็ต้องหิวเป็นธรรมดา มุ่งตรงมาต่อที่ร้านหอมกลิ่น เป็นร้านขนมไทยที่หน้าตาสวยมาก ดูดิทุกคนจะสวยอะไรขนาดนี้เขาตั้งใจทำทุกจานทุกชิ้น และดูความอลังการเวลาเขาเสิร์ฟ ควันเคลินมาหมด แค่เห็นก็รู้สึกอิ่มเอมใจแล้วอะคือทุกคนมันสวยงามมันถูกต้องอะมันได้ feel การกินขนมไทยแบบนี้ คือหน้าตาน่ากินไม่พอ มันอร่อยจนประทับใจอะไม่เคยเจอร้านขนมไทยที่มีขนมไทยเยอะขนาดนี้มาก่อน และเขาบอกว่าทุกอย่างทำสดใหม่ทุกวัน เออแต่ป้าแม็กก็เพิ่งมาคิดว่าเอ้ยเรากินขนมไทยกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ คือมันเพลินมากอะใครได้มากินก็ต้องชอบ มี afternoon tea ด้วยนะ กินชาไปด้วยกินขนมไปด้วย อร่อยจนน้ำตาจิไหลอะคือกินเยอะจริงยอมรับ ดูเฮียฉลามสิชอบไม่ชอบอะหยิบเข้าปากไม่หยุดเลยครับ ของหวานตอนนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟนะจ๊ะ แต่ก็เดิร์ฟเยอะอยู่ ดูความกุลงกุหลาบบัวเขาสิ เขาบอกว่าเขาทำด้วยมือแต่ละส่วนเลย งานศิลป์ล้วนๆทุกคน และประเด็นอร่อยจนอยากจะกลับไปกินตอนนี้อีกรอบเลย และเขายังมีอาหารด้วยนะจ๊ะ ดูดิ น่ากินปะข้าวผัดน้ำพริกลงเรืองี้ อร่อยแบบทำถึง ส่วนข้าวแซลมอนคั่วพริกเกลือกลมกล่อมมากทุกคน ส่วนหมี่อันเนี้ยไม่มีในเมนู อ่าอยากรู้ดิกินได้ไง บอกที่ร้านเลยว่าหมี่ที่มีบิวกิน เฮียฉลามกับมีบิวชอบมากมันนัวหอมสุดๆ ขึ้นมา rooftop ข้างบน นี่จ้ะมีวิววัดราชบูรณะ สวยปะล่ะ อาหารดีวิวดี มีขนมซื้อกลับไปบ้านพาร้านน่ารัก อร่อยแบบนี้ต้องซื้อไปฝากแล้วแหละ อุ้ยทำไมมาอยู่ตรงนี้ไม่กลับบ้านสักที ก็มาอยุธยาทั้งทีจะไม่กินกุ้งเผาได้ยังไง มาเลยจ้ะพร้อมกินพร้อมแกะมาก จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ งับแบบเต็มปากเต็มคำ อุ้ยอร่อยมาก อือหือดูเขากินดิจะไม่หิวตามได้ยังไงอะจิ้มงับจิ้มงับแบบนี้อ่ะกลืนน้ำลายตามมาดิ โอ้โห อันนี้เกินไปบีบมันกุ้งใส่ข้าวเลยอ่ะ แล้วเขาก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ แล้วเขาก็อ้าปากกว้างๆงับไปเลย งั้นเขาของับบ้างนะ อื มเกอดูสตอผัดกุ้งดิ โอ้โห นี่มันโคตรกุ้งเลย อืม ไม่ต้องไม่ต้องใช้ช้อนหั่นมันละ อันนี้อันนี้อันนี้ปลาผัดพริก เออผัดพริกนั่นแหละ อะไรสักอย่างนี่แหละ คือมันอร่อยเกินคุณนาเลิศเลยแหละ โอ้ยแม่เจ้าประคุณลุนช่องเติมข้าวแล้วจ้ะหนูหม้อนี้ให้เธอคนเดียว ดูต้มยำปลาเขาดิชิ้นใหญ่กำหมัดมาก เนื้อหวานซุปแซ่บแบบนี้แหละเขาเรียกว่าทำถึง ขอไปกินให้ทันมีบิวก่อน ถ้ายิ่งพูดอาหารหมดโต๊ะไม่รู้เรื่องเลย อ่ะ หมดโต๊ะจริงๆ ไม่ทันและแยกย้ายกลับบ้าน บาย